เป็นหยังน่ะ
ขึ้นแล้วตัวแดงๆด้านขวามือน่ะ
รุ่นนี้กับรุ่นแรกแล้วเนาะค่ะ มาสามรุ่นเนี่ย
อย่าตายเป็นลูกเจ้าของอะไรด้อล่ะ
จังซี่แล้วเขาก็ ยิ้มไปแดงๆให้เขาอ่ะอย่าให้กูอยู่ในร้านค้าเขาได้
ยังอุตส่าห์ยัดได้นะแม่
นะครับขบวนแห่ของ Wat Salasong นะครับแต่ที่จะเริ่มนะครับ
คักไหลด้วยคักไหลด้วย
ตาแดงหมดแล้ว
สองคนนี้ลงมาซับอะไรเธอ ลงมาซับอะไรอยู่บนรถเนี่ย เห็นไหมเสื้อสีเทาน่ะคุณณรงค์
ยังไม่หมดเท่านี้ครับยังไม่หมดเท่านี้ ขบวนหลังๆอีกกันอีกเยอะครับยังไม่มีอีกเยอะ ยังไม่หมดเท่านี้ยังไม่หมดเท่านี้ ยังมีสีสันและไฮไลท์ มากกว่านี้อีกสำหรับชุมชนหนองแวง
นางลำยิ้มแน่ว่ายิ้มเก็บตังค์ได้นางลำอ่ะ ยิ้ม ว่ายิ้มเก็บตังค์ว่ายิ้มเก็บตังค์คุณแม่
ดูครับพี่น้องดูขบวนของ Wat Salasong ครับมีรูปแบบหลายหลาก
ผู้ใดบ่ยิ้มเก็บตังค์เด้อ ผู้ใดบ่ยิ้มเก็บ บ่ยิ้มเก็บตังค์
เป็นขบวนสุดท้ายนะครับขบวนสุดท้าย ของการแห่เทียนพรรษา
มีไก่ตก มันน้ำไก่ตก
มันกินชิ้นตกอ่ะ ไปไกลๆมัน มายืนบังทำไมเนี่ย
คิดถึงเธอไม่มีวันลืม เคยมีสิ่งอะไรบางคนบางแล้วก็ไม่เข้าใจไม่รู้มันมาจากไหนไม่รู้ว่าใครเอามาทำก็ต้อง หลง สเน่ห์ไม่สาวโอ้ยเสียใจด้วยนะ ใจสีสวง มันเป็นสเมนมันเป็นอุอะ มันเป็นสเมนมันเป็นอุอะท่านหอนก็สีสมวะมันเป็นจังสีมันต้องหอน ลงมาลิมันเป็นคือโสบกิมันเป็นวินวิเซนซีมันเป็นองค์ลงเอง
จะเริ่มขึ้นได้แล้วนะครับ
ค่ะ
ในโอกาสนี้นะครับท่านนายอำเภอบำเหน็จณรงค์ท่านศรีชัยตันทโสพลนะครับ
ค่ะ
ท่านอยู่ในบริเวณพิธีแล้วขอกราบเรียนเชิญท่านขึ้นบนเวทีเพื่อดำเนินพิธีเปิดนะครับในลำดับต่อไป
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะลูก
อย่างสูง สำหรับผม ปีพุทธศักราช 2555 ในวันนี้ กระผมขออนุญาตรายงานวัตถุประสงค์ การจัดงานเพื่อโปรดทราบดังนี้ วันอาสาฬหบูชาเป็นวันสำคัญยิ่งทางพุทธศาสนาอีกวันหนึ่ง เนื่องด้วยเป็นการแสดงปฐมธรรมเทศนา ขององค์พระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และเพื่อให้พุทธศาสนิกชนทั่วโลก ได้ระลึกถึงและได้ปฏิบัติตนตาม ใน พุทธศาสนา ด้วย ด้วยการบำเพ็ญกุศลบริจาคทานรักษาศีลปฏิบัติธรรม ไหว้พระสวดมนต์บำเพ็ญจิตภาวนาในช่วงเทศกาลเข้าพรรษา โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ เพื่อส่งเสริมและสนับสนุน ให้เด็กเยาวชนและประชาชน ซึ่งเป็นพุทธศาสนิกชน ชาวอำเภอบึงตะรง ได้รับรู้ จากการสืบทอดภูมิปัญญา การหล่อเทียนพรรษา รู้จักการมีส่วนร่วมในการพัฒนาสังคม และ ร่วมสืบสานประเพณีการแห่เทียนพรรษาของท้องถิ่นไว้อย่างกว้างขวาง เพื่อร่วม กันสร้างค่านิยม ที่ดีด้วยการสืบทอดสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของท้องถิ่น เพื่อดำรงไว้ซึ่งเอกลักษณ์ของชาติ
แม่นากับลูกคือยังหนาเสมอกันเด้อ
สืบไป 3. เพื่อส่งเสริมพระพุทธศาสนา โดยวัดได้จัดกิจกรรมนำประชาชนเข้าวัดทำบุญตักบาตรเวียนเทียน หล่อเทียน เพื่อประดับตกแต่งก่อให้เกิดความรักความสามัคคีในหมู่คณะ
เอาหาบเขาไปใส่เนี่ย
โครงการสืบทอดภูมิปัญญา
หาบใส่รถ
การหล่อเทียนและสืบสานประเพณีแห่เทียนพรรษา
เขาบอกว่าเอาไอ้แนวห้องก้นก้นเอาวาง
เนื่องในเทศกาลอาสาบูชา
ถึงน้อยเดียวพอท่านดอก
และเข้าพรรษา
มันหนักได้ล่ะท่านดอก
อำเภอบึงตะรงจังหวัดชัยภูมิ ประจำปี 2555 ครั้งนี้ได้รับความร่วมมือ และสนับสนุนจากคณะสงฆ์อำเภอบึงตะรง ส่วนราชการสถานศึกษา องค์กรภาครัฐ ภาคเอกชน ราชการเสียที่ไม่ได้ คือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่ได้การสนับสนุนงบประมาณการจัดงานในครั้งนี้ นอกจากนี้ ยังได้รับการสนับสนุนในการเตรียมความพร้อมต่างๆเช่นเทศบาลบำเหน็จณรงค์เอื้อเฟื้อในการจัดสถานที่ ผู้บริหารสถานศึกษา โรงเรียนบำเหน็จณรงค์วิทยาคม โรงเรียนมณศึกษา และ Wat Salasong ได้ เอื้อเฟื้อการแสดงบนเวทีในวันนี้ คณะกรรมการ ดำเนินงานฝ่ายต่างๆที่เสีย
เจ้าพระครูพินิจสมณวัฒน์เจ้าคณะอำเภอบำเหน็จนรงค์ท่านปลัดอาวุโสทรงพระราชทานเทียนพรรษาให้กับวัดหนองดงตำบลหัวทะเลอำเภอบำเหน็จนรงค์ของเราก็นำความปลาบปลื้มมาสู่พระสงฆ์นิกรชาวอำเภอบำเหน็จนรงค์เป็นอย่างยิ่ง ในการอนุโมทนาบุญไว้ณที่นี้ด้วย และขอขอบคุณในความร่วมมือ